สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูแปลงนาของกลุ่มผลิตข้าวอินทรีย์บ้านยะสุขนะครับ ตรงนี้ก็จะผลิตเม็ดพันธุ์ข้าวจำหน่าย แล้วก็ขายข้าวสารนะครับ ซึ่งที่นี่นะครับเป็นกลุ่มนาแปลงใหญ่นะครับที่ มีการรวมตัวกันนะครับ มีความมั่นคงนะครับ ผมแข็งแกร่งนะครับ นี่ครับผลิตข้าวอินทรีย์นะครับ ได้รับมาตรฐานต่างๆ มากมายนะครับ เม็ดพันธุ์ก็สวยครับผม นะฮะก็มาเกี่ยวข้าวครับวันนี้ครับผม โดยรถคันใหม่นะครับคูโบต้านะครับออกใหม่ล่าสุดเลยนะครับ นี่ฮะ ก็มาลงเกี่ยวครับผม ตรงนี้นะครับก็จะเป็นข้าวอินทรีย์นะครับเนาะก็ ฟางนะครับ หลายคนก็อยากได้นะครับเพราะเป็นฟางอินทรีย์นะครับวัวควายชอบนะครับ นี่ฮะ ส่วนใหญ่ฟางก็จะไม่เผานะครับที่นี่ครับคือเราจะใช้ ให้วัวแค่บางส่วนนะครับ ส่วนฟางที่เหลือนะครับ เราก็จะนำมาไว้ สำหรับในการไถกลบตอซังนั่นเองนะครับ ผมเพื่อที่จะเป็นอินทรีย์วัตถุนะครับสำหรับปุ๋ยต่อๆไปนะครับ ผมหลายคนที่ทำเกษตรแล้วเผานะครับ เพราะว่าไถยากนะครับ แต่การที่เราเผานะมันเป็นการทำลายจุลินทรีย์ต่างๆนะครับทำลายสิ่งมีชีวิตนะครับ มันธาตุอาหารก็หายไปเลยนะครับ แต่ถ้าการที่เราเผา การที่เราไถกลบตอซังนะครับ เราจะได้อินทรีย์วัตถุนะครับทำให้ดินดีร่วนซุยนะครับ อย่างเช่นที่นี่ครับผม ได้รับรางวัลมากมายนะครับ นี่ฮะ ก็ ทำการ เกี่ยวข้าวนะครับ เสร็จแล้วก็จะเอาไปตากนะครับ ก็จะเข้าไปสู่กระบวนการคัดเม็ดพันธุ์ข้าวนะครับ แต่ละปีก็ไม่พอจำหน่ายนะครับ เม็ดพันธุ์ข้าวที่นี่นะครับผม นะครับเป็นเม็ดพันธุ์ข้าวที่พัด อย่างดีนะครับ ผมคัดไว้อย่างดีนะครับ ของกลุ่ม เกษตรอินทรีย์บ้านยะสุขนะครับ ผม ตำบลตระเปียงเตียอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นั่นเองครับผมที่นี่มีดีครับ ผมมีดีหลายอย่างนะครับ นี่ฮะ ก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ เอาบรรยากาศไปให้ดูนะครับผมบรรยากาศยาวไปเลยครับ 7 นาทีกว่าดูไปเรื่อยๆเลยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ หรือว่าส่งดาวเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมดูไปเรื่อยๆนะครับ บ้านตัวแต้งไม่ฮะ ค่อยๆไปก็ได้ครับจะได้ไล่ดู